เป็นดารา
ค่ะคำถามค่ะคำถาม
เออคำถามเห็นว่าได้ข่าวว่าจะเรียนจบแล้วใช่ไหมคะ
จะเรียนจบแล้วเหลืออีกหนึ่งปีเท่านั้น ตอนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการการเขียน thesis นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาเลตด้วย เพราะว่าการทำงานไปและการเรียนไปพร้อมกันเนี่ยเป็นอะไรที่ยากลำบากมาก และทำมาตลอด สิบสอง ปี สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ปีนะคะ
สรุปกี่ปี
น่าจะ สิบห้า ก็เลยอยากจะขอบคุณที่ผ่านมาจนถึงปีสุดท้ายแล้วทำให้เต็มที่ แล้วก็จะลุยงานแสดงเต็มที่เลยค่ะ
เออถือว่าตลอดปีที่ผ่านมามันเป็นปีทองของเราไหมคะชอย
สำหรับชาทุกปีเป็นปีทองของตัว เองค่ะ
Oh my god
เพราะว่าไม่อยากจะแบบว่า specific ว่าแบบปีนี้เป็นปีของเรา เราอยากจะมั่นใจในตัวเองแล้วก็ทุกปีเป็นปีของเราค่ะ
เริ่มสงสารคนตัดแล้ว
ปีนี้กับความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจค่ะช่วยแบบรบกวนแชร์ให้กับแฟนๆได้รับรู้ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วคือทำให้คุณแม่ภูมิใจ
ไอ้ยถามคุณแม่อย่าง
ว่าปีนี้ที่ภูมิใจอาจจะเป็นการทำงานที่เยอะที่สุดตั้งแต่เคยทำมาที่แบบไม่มีช่วงอาจจะเป็นเพราะช่วงอายุมันได้ แล้วก็มีความหลากหลาย แล้วก็ เราเนี่ยอยากจะทำให้คุณแม่มีความสุข เราอยากจะทำให้คุณแม่เขาอิ่มท้องสบายกายสบายใจ
ทุกวันทุกวันทุกวันที่ผ่านมาแม่ก็อิ่มนะหนูรู้ยัง
แล้วก็เราโตในวัยยี่สิบ
เออ
เราอยากให้คุณแม่หมดห่วงกับความเอออะเอออะของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังเป็นอยู่ยังไม่หาย
แต่เรายังเป็นอยู่รู้ไหม
ก็
เออ
เป็นโกในอนาคตค่ะ
เออเห็นว่าอยากจะเก็บเงินสร้างบ้านให้คุณแม่ด้วย
เป็น fake news นะคะ
มีไหมมีไหมมีมีมีคิดไหมคะ
คืออาจจะมีคิดถึงการแบบว่าใช้ชีวิตในอนาคตมากขึ้น เพราะว่าขับรถก็ไม่แข็ง
เออ เออ
อยู่คนเดียวก็ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่มีอะไรสมประกอบสักอย่างตอนนี้ แต่ก็คิดว่าก็ทำงานเก็บตังค์ไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะคะก็เพื่อนๆก็คะยั้นคะยอให้ซื้อรถ
เออ เออ
นะคะคะยั้นคะยอให้ซื้อกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างนี้ก็เป็นก้าวใหม่ๆที่ต้องใช้สติในการใช้ชีวิตมากขึ้น
เออเออ
ซึ่งก็ยังไม่มีอยู่
มันเคยมีคนบอกให้เรามีสติไหมลูก
โอ้ยทุกคนบอกทุกคนบอกอย่างนั้นค่ะ แต่ว่าก็จริงๆฉันมีสติ แต่ว่าแบบมันตอนนี้มันตื่นเต้นไง ก็เลยไม่ค่อยมีสติสติ ไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ
แต่ โอ๊ยนี่คืออะไร
ได้ไหมเนี่ย ได้ใช้ไหมเนี่ย
เออได้ใจได้ใจได้ใจเออ ได้ใจนี่ ชอบว่ามันเคยมีเรื่องไหนที่เราภาคภูมิใจที่สุดในในตัวเราเองที่เรารู้สึกว่าเออ
ถ้าเป็นปีนี้อาจจะเป็นการเข้าชิงนาฏราช
โอ้ my god
ครั้งแรกในชีวิต เพราะว่าทำงานในวงการบันเทิงมาค่อนข้างนานมากค่ะ เป็นเรื่องแรกที่ได้เข้าชิงก็รู้สึกเป็นเกียรติ แค่เข้าชิงก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้ว แล้วก็เป็นบทที่หนักที่สุดตั้งแต่เคยทำมา แล้วพอได้เห็นความสำเร็จและเห็นแบบคนคนได้ดูเรื่องนี้เยอะมาก ก็เลยแบบเออภูมิใจในตัวเองที่แบบอย่างน้อยก็แบบอีกก้าวหนึ่งเพราะว่าเราเป็นนักแสดงมานานนะคะก็แบบแน่นอนว่าการได้เข้าชิงการได้อยู่ใน งานประกาศรางวัลเหล่านั้นมีความสุขมากๆที่ได้เห็นแล้วแบบ enjoy มากที่ได้เห็นเรื่องอื่นๆเช่นเดียวกันรู้สึกว่ามัน achieve
คนก็เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆมีคุณภาพขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยอย่าอย่า
อันนี้
จริงจังแล้ว
ติดอย่า
ชมจริงปะ
จริงจังไอ้นี่จริงจัง
อย่าติดตลก
โอ
แล้ว
อย่าติดตลก
เค ไม่รู้ใครไม่มี
ฮึบ
จริงจัง
คุณภาพ มีคุณภาพขึ้นเรื่อยๆอุ๊ยขอบคุณค่ะ
เออ
ยังไงต่อ
เออเนาะมีคุณภาพระดับ หลายคนก็ชม part แบบการแสดงที่
เฮ้ยขอบคุณมากๆเลย
โตขึ้น เอ็มวง เอ็ม วี ก็เยอะนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด
ยังมีอีก มีออกมาอีก
เอาดี
ตอนนี้บอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปหรือว่าศิลปินเดี่ยวศิลปินวงท่านใด
ๆโอเค
หานางเอก เอ็ม วี
เออ
ขอพักก่อนแป๊บหนึ่ง
<laughs>
ขอพักสักแป๊บหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ติดถ้าติดต่อมาก็ไม่ติด
เออ ไม่ติด โอเค
แต่ก็พักแป๊บหนึ่ง
เอาเหนื่อย
แต่ว่าแบบเออด้วยความที่หลาย เอ็ม วี ตอนนี้ต่อต่อกันมาเยอะค่ะ
อ่า
อาทิตย์หน้าก็มีอีก เอ็ม วี หนึ่ง
เฮ้ย จริงปะบายบายเลยค่ะบายบาย
ใช่ ใบใบเป็นวงรุ่นใหญ่
พี่
พี่อัศนีวสันต์นั่นเอง <laughs> ไม่ใช่ค่ะเป็นวงที่ค่อนข้างใครพูดพูดถึงวงนี้ก็ทุกคนก็รู้จัก
รู้จักแน่นอน
รู้จักเนาะ YouTube Festival
โอ้ my god
yes
แล้วเราเล่นบทบาทที่โตขึ้นเลยไหมคะ
เราเล่นเป็น
เอ้ย
อุ๊ยไม่บอกดีกว่า เล่นกับเล่นกับนักแสดงคุณภาพด้วยท่านหนึ่ง
อ่าแสดงว่าเดี๋ยวจะได้ดูกัน
ใช่ ได้ดูกันเร็วๆนี้แน่นอน
เร็วๆนี้ อ่า โอเค อ่ะ part ของ Walk Pop
ค่ะจะวอล์กนะ
อ่ะ part ก่อนนะ
ผิดไหมถ้าเราแอบ
<laughs> แล้วมึงจะอันนี้ช็อตอะไรนะ
เดี๋ยวนี้เหรอ
อันนี้เป็น Walk Pop อันนี้เป็น Walk Pop
อ๋อโอเค
เออเดี๋ยวจะมองนี้นะผิดไหมถ้าเราแอบรักเพื่อนสนิท
อ่ะ เฮ้ย ผิดสิ
เอ้าทำไมอ่ะ
ยังไง
อ้าว ก็ถ้าไม่ได้คิดกับเขาแค่เพื่อนเราไปเป็นเพื่อนสนิททำไมอ่ะ
เอาก็ตอนมาเรียนฉันยังไม่ได้ชอบเขานี่ก็พอฉันมาเรียนแล้วฉันรู้สึกว่าคนนี้ใช่
อ้าว แล้วทำไมเราไม่คิดตั้งแต่แรกอ่ะ
เอาก็เราเพิ่งเจอกันน่ะ
คือเนี่ยเดี๋ยว
ความรู้สึก
เดี๋ยวแกต่อบทกับฉันปะเนี่ย
ความรู้สึก ขอโทษความรู้สึกคือชาเป็นคนที่แบบชาวางใครเป็นเพื่อนคนนั้นคือเพื่อนไปเลยตั้งแต่แรกอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่ายิ่งเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยอาจจะลำบากจงลำบากใจนิดหน่อย
เออ อืม
เพราะว่ามันอยู่ในคำว่า friend zone แต่ว่าก็แล้วแต่จะคิดค่ะชีวิตคนละแบบ
แล้วถ้าแบบถ้าเรารู้สึกชอบเขาอย่างเงี้ยเราจะบอกเขาไหมความรู้สึกนี้
เออ
นี่ถามอะไรอ่ะ
อ๋อไม่
มันเป็น Walk Pop
ถ้าเรา แอบชอบเขาเหรอ ก็คงไม่บอกแต่คงแสดงให้เขารู้ว่าเราชอบมั้งคะ
ยังไง
ก็ทำตัวไปอยู่ใกล้ๆเขาเปิดโอกาสให้เขาจีบเรา
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้บอกอยู่ว่าหนูไม่เอา
เพราะว่าถ้าเราจีบก่อนเนี่ยมันจะดูไม่เลิศ
ย้อนแย้ง อ่า
เพราะว่าเราดูเหมือนวิ่งตามเขา เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาวิ่งตามเรา แล้วก็แบบเฮ้ยยังนี้ว่างอ่ะ
เออ
เรารู้สึกหิวข้าวพอดีเลย ไปเปย
ไปบอกแม่เลย
แม่เครียดเลยอ่ะ
เออเออเอออ่าโอเค
อ่ะโอเค
แค่นี้เหรอ สั่งอะไรเพิ่มหน่อยดิ
แกเพื่อนรอนานแล้วแก
อ๋อนี่จ้า ได้ใช้ปะได้ใช้จริงปะ
ไอ insert insert อ่ะเออเพื่อนรอนานเพื่อนรอนาน
insert อ๋อ
อ่ะเต็มที่เลยโอเค
เออ เวียนหัว
วันนี้คือชาวร็อกอะ
ชาวร็อกสุดๆ
แม่จ๋าอยากไปทำไหม
เฮ้ยในเรื่องดูแบบสกปรกมากเรื่องดูสกปรกมากเลยตัวจริงเธอสะอาดอะสะอาดมากเลย
เพราะฉันอาบน้ำมาแล้ว
เออในเรื่องไม่ได้อาบน้ำ
โอเคเรียบร้อย